สวัสดีค่ะวันนี้ดิฉันจะมาแนะนำชุดเดรสนะคะ ชุดเดรสหมายถึง เสื้อกระโปรงที่ติดกันหรือแยกจากกันก็ได้แต่ต้องใช้ผ้าชนิดเดียวกันนะคะลักษณะของเดรสนั้นจะมีอยู่หลายรูปแบบด้วยกัน คืออาจจะเป็นทรงตรง นะคะเป็นทรงที่เข้ารูป นะคะ เป็นทรงปลายบานมีการต่อที่ใต้อกที่เอวแล้วก็ที่สะโพกนะคะแล้วก็มีรูปแบบที่ เป็นเส้น princess line นะคะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะเรื่องของเดรส ทีนี้ก่อนที่เราจะไปตัดชุดเดรสเหล่านี้นะคะขั้นแรกเราจะต้องวัดตัวซะก่อนนะคะวิธีการวัดตัวนั้นก่อนอื่นก็จะต้อง ใช้สายวัดนะคะที่มีหลักนิ้วและหลักเซนอยู่ด้านเดียวกันเพื่อสะดวกในการวัดตัวนะคะ มีเชือกสำหรับผูกเอว วิธีการวัดนั้นเราจะวัดโดยรอบด้านหน้าให้เสร็จก่อน นะคะแล้วก็วัดส่วนที่เป็นด้านยาวของด้านหน้าจากนั้นเดินอ้อมไปข้างหลังนะคะแล้วก็วัดส่วนความยาวของด้านหลัง นะคะ วิธีการจับสายวัดนั้นเราจะใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งคีบสายวัดตรงหมายเลขหนึ่งไว้นะคะแล้วก็วนสายวัดนั้น ที่รอบคอก่อน การวัดรอบคอนั้นจะวัดที่ฐานคอ นะคะโดยที่นิ้วของเรานั้นจะแตะอยู่ที่คอของหุ่นนะคะ วัดรอบคอ จากนั้นก็เลื่อนมาวัดที่รอบอก วิธีการวัดรอบอกนั้น ปลายสายวัดจะอยู่ที่ตรงกึ่งกลางลำตัว นะคะอ้อมสายวัดให้ตั้งฉากกับพื้น วนมาหนึ่งรอบอย่างนี้นะคะ ได้ขนาดของรอบอก ในขณะที่วัดรอบอกเสร็จแล้วให้เลื่อนลงมาวัดที่รอบเอว ทุกอย่างเราจะอ่านเป็นหลักเซนนะคะวิธีการอ่านหลักเซนนั้นขอให้อ่านเป็นจำนวนเต็มนะคะ จากนั้นวัดรอบสะโพกล่างแนวของสะโพกล่างนั้นคือส่วนที่ โค้งมากที่สุดกว้างมากที่สุดนะคะวัดรอบสะโพกล่างก่อนตอนที่วัดรอบสะโพกล่างนั้นให้มาวัดทางด้านข้างของลำตัว นะคะ ทีนี้ ถ้า คุณมีต้นขาใหญ่ นะคะ การวัดรอบสะโพกแค่ตรงนี้ยังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่านี่คือสะโพกจริงนะคะจะต้องขยับสายวัดนั้นให้ผ่านต้นขาของคุณลงมานะคะถ้าสายวัดกระเถิบออกให้คุณใช้จุดนั้นเป็นตัวที่บอกว่านี่คือสะโพกล่างนะคะ ความลึกของสะโพกล่าง จากเอวเท่าไหร่ให้คุณวัดไว้ด้วย นะคะก็จะวัดไว้แล้วแบ่งครึ่ง ครึ่งหนึ่งตรงนี้ จะเป็นแนวของสะโพกบน นะคะก็วัดแนวของสะโพกบนเอาไว้ด้วย ค่ะ นะคะวัดโดยรอบหมดแล้วต่อไปเป็นวัดด้านยาว วัดด้านยาวนั้นนะคะเราจะวัด ยาวหน้า ยาวหน้านั้นให้วัดจากปุ่มคอหน้าตรงนี้นะคะลงมาถึงเอว นี่คือความยาวหน้า นะคะในขณะที่วัดความยาวหน้าเสร็จแล้ว ให้วัดอกสูงโดยที่หมายเลขหนึ่งของสายวัดนั้นยังอยู่ที่ปุ่มคอหน้านะคะวัดมาที่จุดอกด้านใดด้านหนึ่ง ผ่านจุดอกด้านใดด้านหนึ่งนะคะแล้วก็อ่านค่าของสายวัดไว้ว่าอกสูงเท่าไหร่ นะคะจากนั้นให้วัดอกห่างวิธีการวัดอกห่างให้จับสายวัดในลักษณะแบบนี้ นะคะแล้วก็จุดไปที่จุดอก ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ถ้าไม่แน่ใจให้ถาม ตัวผู้สวมนะคะว่าใช่จุดอกของคุณหรือไม่นะคะอันนี้ก็จะได้แนวของอกห่าง นะคะ มีอกสูงอกห่างแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องใช้ก็คือแนวของบ่าหน้า แนวบ่าหน้านั้นจะอยู่ในแนวของรักแร้ กับไหล่ ครึ่งหนึ่ง นะคะครึ่งหนึ่งระหว่างแนว รักแร้กับปลายไหล่ นะคะ ก็จะวัดจุดนี้นี่คือแนวของบ่าหน้า นะคะโดยปกติการวัดตัวนั้นเราจะต้องอ้อมไปด้านหลังนะคะในที่นี้ก็ขออนุญาตหมุนหุ่นนิดนึงนะคะ ด้านหลังนั้นเราจะวัดยาวก่อนวัดยาวนั้นก็คือยาวหลังยาวหลังนั้นจะใช้ปุ่มคอหลังตรงนี้ค่ะลงมาถึงเอว ก็จะวางสายวัดในลักษณะหมายเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ทอดยาวลงมาคือยาวหลัง ค่ะ ยาวหน้ายาวหลังนั้นโดยปกติแล้วจะไม่ค่อยเท่ากันนะคะยาวหลังจะมากกว่าประมาณ 4-5 เซนค่ะ จากนั้นวัดในส่วนของความกว้างนะคะความกว้างอันนี้เราเรียกว่าไหล่กว้างค่ะจะวัดจากปลายไหล่ด้านหนึ่งมายังอีกด้านหนึ่ง ในลักษณะแบบนี้นี่คือไหล่กว้าง นะคะ แล้วก็ บ่าหลังนะคะบ่าหลังก็เช่นเดียวกันในแนวของปลายไหล่กับแนวของรักแร้ครึ่งหนึ่งนะคะ จะได้แนวนี้นี่คือแนวของบ่าหลัง ค่ะ อีกอย่างหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่ต้องวัดก็คือแนวของตะเข็บข้างก็จะวัดจาก ข้างคอลงมาถึงปลายไหล่นี่คือแนวของตะเข็บข้างค่ะ การวัดตัวก็จะมีเท่านี้นะคะสำหรับตัวเสื้อ